เอาครับโอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rolls Channel นะฮะ วันนี้ตามคำขอแหมรอมานานมีสปอนเซอร์นะฮะ จาก PICKEENU นะครับวันนี้ก็จะ มารีวิวรองเท้า PICKEENU แบรนด์พี่มิก แบรนด์คนไทยนะฮะ โอเคไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะรองเท้าสเก็ตและ BMX มาดูวันนี้ดีกว่า ดูกล่องมันดีกว่า นี่เบอร์8กล่องเขาทำมาโอเคนะใช้ได้เลย แบบเหมือนแบรนด์นอกเลยครับเหมือนแบบ แบรนด์ตัวหนอนกับแบรนด์ขีดถูกอะ อินเตอร์ดูอินเตอร์มาเปิดพร้อมกันเปิดมาก็จะเจอนี่สติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่งเนาะ PICKEENU นะ วางไปก่อน แล้วก็มีอะไรมีกระดาษไว้รองรองเท้านี่ไงเปิดมาเจอรองเท้า ก็มีคู่หนึ่งนะฮะใครก็คงไม่ให้มาข้างเดียวหรอก <laughs> วางไปก่อน เยอะมากเยอะมาก แกะออกมาก็มาดูกัน มีถุงให้อย่างดี ใช้ได้ฮะ feel สัมผัส feel แรกแม่งแบบสุดยอดอะตรงนี้แม่งเห็นเป็นดูนะสังเกตดูนะแม่งเป็นหนังกลับเว้ย หนังกลับหมดเลยนะ มีตาโลโก้แบรนด์ครับ PICKEENU PICKEENU ฮะ นี่ครับมียางตรงนี้ด้วยนะสำหรับเล่นสเก็ตเห็นปะ แล้วเดี๋ยวผมมีอยู่คู่หนึ่งที่ PICKEENU ส่งมาให้ผม ใส่เล่นประมาณเดือนนะเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ไปเตะสเก็ตแล้วเล่น BMX มาบ้างแล้วล่ะ แล้วก็ นี่มาให้ดูนี่คู่ใหม่ๆนี่จะเป็นสปอนเซอร์ของงานอุดรนะครับ 41 Jam Cemetery 12 ธันวานี้ก็ไปเจอกันนะฮะไม่รู้คลิปนี้จะลงตอนไหนเนาะ ก็ไปเจอกันมี2คู่นี่เบอร์9กับเบอร์8ในงานนะ โอเคนี่เอาของยืมมารีวิวหน่อยข้างใน มีอะไรเอามีกระดาษให้ นะเบอร์8ใช้ได้เชือกรองเท้าก็ ดีหนาดี พื้นแบบแข็งกำลังดี คือ feel ผมที่ผมใส่เล่นอ่ะมันนุ่มๆเว้ยคู่เนี้ย ไม่ต่างอะไรกับแบรนด์ที่ผมบอกไปเลยแบรนด์ตัวหนอนกับแบรนด์ขีดถูกอ่ะแม่งใช้ได้เหมือนกัน แล้วพื้นอ่ะ เป็นยางพารานะ ของแท้เว้ย ว่าคุณต้องลองเปิดใจลองดู แบรนด์ตัวหนอนแม่งยังทำพื้นในไทยเลย ในกล่องก็มีอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไรแล้วโบเบ มีติ๊กเกอร์ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า ดูตามีเขามีตาแบรนด์ด้วย นี่นะครับ PICKEENU เห็นปะโคตรเฟี้ยวเลย บอกแล้ว แบรนด์คนไทยถ้าคุณต้องลองดู มันเป็นหนังกลับเลยนะครับสำหรับแม่งเตะสเก็ตอะโคตรชิลเนี่ยมีพร้อม พื้นก็เฟี้ยว ยางพาราเดี๋ยวไปดูอีกคู่นึงดีกว่าที่ผมใส่ มานี่มัน กลางๆหน่อยเพราะว่ามันใส่แล้วเนาะเห็นปะเห็นชัดอยู่ใช่ไหม อ่ะดูเอาสายเล่น BMX ดูเปิดไหม คือถ้ามันไม่มีรอยเลยมันก็ไม่ใช่รองเท้าแล้วเว้ยเข้าใจปะ แต่บอกว่ามันเล่นได้ไหม เหมือนแบรนด์ขีดถูกกับแบรนด์ตัวหนอนเลยเว้ยใช้ได้ดูพื้นไปอย่างนี้เดือนหนึ่งนะ เตะสเก็ต อ่ะดูตรงนี้ผมยังเตะไม่ค่อยเป็นเว้ยตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยโดนแต่ตรงเนี้ยน่าจะแบบมีขุยๆหน่อยละ โอเคครับ PICKEENU ขอบคุณมากนะครับที่ส่งของมาสปอนงานแล้วก็ ส่งรองเท้ามาให้ผมใช้นะฮะมีอะไรจะให้รีวิวก็ส่งมาอีกนะพี่ love love ครับพี่มิก โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วไปเจอกันนะฮะที่งานอุดรนะครับกับรองเท้า2คู่นี้ เบอร์8กับเบอร์9นะฮะ เจอที่งานให้มีถุงเท้าด้วยลืมบอก มีถุงเท้าด้วยจาก PICKEENU โคตรเฟี้ยวเจอที่งานนะฮะอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์นะ Rolls Channel See you bye.